บุญคุณแม่พ่อ ควรยองยกใส่หัว อย่าเจ้าจงอย่าคิดชั่ว ด่าพ่อตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนตอนเขาพระคุณหลายแท้ ยามที่เพิ่นเฒ่าแก่ ให้เจ้าดูแล แทนคุณ เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อนัก หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวสาคุณวิทย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองสไล จะมาเล่านิทานเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บัดนี้จะได้กล่าวประวัติเรื่องราวกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ในสมัยแต่โบราณ ยังมีเหตุการณ์เกิดที่บ้านตาดทอง ฟังแล้วจึงน้ำตานอง จะกล่าวถึง เจ้าทอง ย้อนอดีตไปเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน ณ หมู่บ้านตาดทอง มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ด้วยกันสองคนแม่ลูก ลูกชายมีนามว่าทอง ซึ่งผู้เป็นพ่อได้เสียชีวิตมาหลายปีแล้ว นายทองนั้นมีนิสัยที่วู่วามเอาแต่ใจตัวเอง ในฤดูฝนจะมีการเตรียมปักดำกล้าข้าว ทุกครอบครัวจะเตรียมออกไปไถนา เตรียมการเพาะปลูก ครอบครัวของทองก็เช่นเดียวกัน โดยมียายสาผู้เป็นมารดา ครอบครัวเตรียมหาข้าวปลาอาหาร วันที่เกิดเหตุนั้นเป็นวันพระ ทองก็ได้ไปไถนาตามปกติ พอถึงทุ่งนา เขาก็ได้นำควายเทียมไถเร่งรุดไถนา เขาไถนาอยู่นานจนตะวันขึ้นสูง เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าปกติ และหิวข้าวมากกว่าทุกวัน ปกติแล้วแม่ผู้แก่ชราจะมาส่งข้าวให้ แต่วันนี้กลับมาช้าผิดปกติ เขาจึงหยุดไถนา เข้าไปพักผ่อนอยู่ใต้ร่มไม้ ปล่อยเจ้าควายไปกินหญ้า สายตาเหม่อมองไปทางบ้านที่รอคอยแม่จะเอาข้าวมาส่ง ด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจ ยิ่งสายตะวันยิ่งสูงขึ้น แดดยิ่งร้อน ความหิวกระหายยิ่งทวีคูณขึ้น อุ้ยยามใดอีแม่จะเอาข้าวมาส่ง ไถนาแต่เช้าจนเที่ยง หิวก็หิว ร้อนก็ร้อน เมื่อยก็เมื่อย จักไปเฮ็ดหยังอยู่ ในขณะที่นายทองนั้นกำลังบ่นและโกรธโมโหแม่ของเขามาก แม่ของเขาก็ได้นำข้าวมาส่งในระหว่างทาง แม่ของเขาได้รีบเร่งหกล้มคลุกคลาน เพราะลูกจะหิวข้าวมาก โอ้ยทองลูกหลาแม่เอาข้าวมาแล้ว มากินข้าวกันเด้อ แม่ขอโทษเด้อที่มาช้า ทันใดนั้นเขาจึงมองไปเห็นกล่องข้าวน้อยที่แม่เอามา เขารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่แม่เอากล่องข้าวน้อยนั้นมาช้า ด้วยความหิว จนตาลายอารมณ์พลุ่นพล่าน เขาคิดว่าในกล่องข้าวน้อยนั้นคงกินไม่อิ่มแน่ จึงเอ่ยต่อว่าแม่ของตน อีแกมึงไปเฮ็ดหยังอยู่ไสมากล่องข้าวมากล่องน้อยๆกูสิกินอิ่มบ่ ในขณะที่ผู้เป็นแม่จะเอ่ยปากตอบลูกว่า ถึงกล่องข้าวจะน้อยแต่ก็น้อยต้อยเต็มแน่นแน่ลูกเอ๋ย ลองกินเบิ่งก่อน ด้วยความหิว ความเหน็ดเหนื่อย ความโมโหหูอื้อตาลาย ไม่ยอมฟังเสียงใดๆทั้งสิ้น จนเกิดบันดาลโทสะอย่างแรง จึงคว้าไม้แอกเข้าตีแม่ที่แก่ชรา ยายสายได้เห็นว่าลูกจะมาตี จึงอ้อนวอนลูกด้วยความปราณี ทองเอ๋ยทองลูกหลา อย่าฆ่าแม่ ฟังกระแสแม่ก่อนนะลูกนะ อย่าฆ่าแม่บาปกรรมจะตามมา เพราะมารดามีคุณเหลือนั้น ตั้งแต่เล็กจนโตแม่เลี้ยงเจ้า คุณของแม่ใหญ่เท่ามีมากหลาย เลี้ยงแต่น้อยจนโตใหญ่ภายเห็นใจ บ่เคยเอามือปลายตีลูกตน พอเลี้ยงใหญ่ขึ้นมาทรยศ เจ้าใจคดไม่เหลียวให้สักคน ทองจ้าทองบุตรตาโอละทน แม่มีขอชีวิตเจ้าสักคน เธอลูกยา ทองจ้าทองลูกลา อย่าสิทำแม่กลัวแล้ว เจ้าทองไม่ฟังคำที่แม่ร้องขอ เอาแอกตีใส่กระหม่อมของผู้เป็นมารดา จนแม่เซล้มนอนสิ้นลมจมกองเลือด พอแม่ล้มลง ทองก็ได้รีบกินข้าวอย่างเร่งด่วน กินได้ไม่กี่คำก็กลืนไม่ค่อยลง พอยั้งสติตัวเองได้ก็หันไปเห็นผู้เป็นแม่นอนวูบอยู่ แม่แม่ตื่นข่อยผิดไปแล้วข่อยบ่น่าเฮ็ดแบบนี้เลยแม่ตื่น <laughs> แม่ อนิจจาแม่สิ้นใจไปเสียแล้ว นายทองร้องไห้โฮสำนึกผิดที่ฆ่าแม่ของตนเองด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ ไม่รู้จะทำประการใดดี จึงเข้าไปกราบนมัสการสมภาวัตเล่าเรื่องราวให้ท่านฟัง สมภาสอนว่า การฆ่าบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของตนเองนั้น เป็นบาปหนัก เป็นมาตุฆาต ต้องตกนรกอเวจี ตายไปไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นคนอีก มีทางเดียวที่ทำให้บาปเบาลงได้นั้นก็คือ การสร้างธาตุก่อกองกระดูกแม่ไว้ให้สูงเท่านกเขาเหิน จะได้ไถ่บาปหนักให้เป็นเบาลงได้ เมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่แล้ว เขาร้องขอชักชวนญาติมิตรชาวบ้าน ช่วยกันปั้นอิฐเจดีย์บรรจุอัฐิแม่ไว้ จึงให้ชื่อว่าธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ตราบจนทุกวันนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโกรธ ความโมโห ทำให้จิตใจใฝ่ต่ำ ทำให้ประพฤติปฏิบัติไปในทางที่ไม่ดี สามารถทำความผิดอย่างมหันต์ได้ ขอบคุณค่ะ
ว้าว สุดยอดมากลูกเก่ง